แต่
ครับ
ตอนร้องเพลงก็คือว่าดีกว่าที่ปกตินะ
ใช้แค่สองโทนเสียงโทนนี้กับโทนนี้
ครับ
เหรอ
โทนกลางใช้ไม่ได้
โอ
แต่ใช้ได้โทนนี้เลย
้
เออ
ไม่เป็นไรเราก็ได้อีกมิติหนึ่งในการที่เราจะได้ฟังเสียงต้าห์อู๋ในวันนี้
จริงครับ
ครับ
อีกแบบหนึ่งเฮ้ยแต่ก็หล่อดีเหมือนกันนะเว้ย
มันก็ มันก็ของตัวเอง เอาเป็นว่าวันนี้เจอกันเสียงนี้แล้วกันนะครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นเสียงที่หล่อเป็นอีกมิติหนึ่งคุณโชคดีนะที่คุณได้ยินเสียงต้าห์อู๋สดๆแบบนี้โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมเออถือว่าเป็นข้อดีอ่ะเราวันนี้พูดคุยกันหน่อยถึงเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงจากซีรีส์เลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงเอ่อเพลงแรกที่เราร้องคู่กันถูกต้องไหม
ใช่ครับเป็นจริงๆเป็นไม่ใช่เพลงแรก
อืมที่เราคู่กันสองคนนะ
ที่เราร้อง
ใช่
ใช่มันมีเพลงอีกหนึ่งหนึ่งเพลงเหมือนกันที่เราร้องคู่กันก่อนที่น่าจะมีเพลงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงอะไรหรอ อะไรนะ ฟังตรงนะพี่ฟังไม่ได้ยินเพลงอะไร
นับดาว
นับดาว
อ๋อนับดา
อ่า
วเออซึ่งเพลงนี้ปล่อยมาอีกเพลงก็กระแสตอบรับดีจริงๆนะเมื่อกี้เราสังเกตเลยว่ามีแฟนๆร้องตามได้กันหลายคนเลย
ครับ
ครับ
นะฮะรวมถึงซีรีส์ก็ต้องบอกว่า ประทับอกประทับใจ
ครับ
สามารถตกแฟนๆใหม่ๆได้อีกเยอะมากๆรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะผมเพราะว่าผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าอาจจำหน้าแฟนคลับได้
ครับ
แล้วมาวันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีแบบหลายๆคนเลยที่ที่เพิ่งมาเจอในงานนี้ด้วย
หรอเขาไม่ได้ไปโบมาใหม่หรืออะไรไม่มีใช่ไหม
ใช่ ไม่มี
ไม่เขาไม่หรอกไม่หรอก
แล้ว ใช่
เจอหน้าใหม่ขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ถ้าสวยขึ้นนะใช่
เออ
แต่หน้าใหม่เราจำเราจำได้อยู่แล้วว่าคนนี้หน้าใหม่
อ่า
เออ ครับ
ก็รู้สึกดีใจใช่ไหม
ดีใจมากเลยครับที่ได้เจอแล้วก็เห็นว่าแบบร้านเสือแนวของเราคือมันยิ่งมันใหญ่โตขึ้นมามากเรื่อยๆเลยครับ
ครับ อืมซึ่งวันนี้นอกจากที่เราจะได้ดู Final อี พี กันนะฮะเราจะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันร่วมมีความสุขส่งท้ายไปด้วยกันสำหรับ Final อี พี ในค่ำคืนนี้ครับผมซึ่งเราจะเชิญชวนทุกคนนะฮะที่โชคดี
ครับ
มาเล่นเกมร่วมกันกับเราทั้งต้าห์อู๋และออฟโรด มีใครอยากเล่นเกมกับน้องๆบนเวทีไหมฮะ ยกมือเลยฮะ ยกมือเลยฮะ
เออ
ยกมือเสร็จปั๊บสวดมนต์เลยฮะ
นี่
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจ เลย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 
เลยเลย
อะไรครับเนี่ย
เอาละ
โอ้ยคุณพี่ยกมือตั้งอะไรครับ
เออ
อ๋อคุณพี่ยกมือบอกว่าฉันยกมือค้างฉันอยากเล่นเกมถูกต้องไหม ใช่ค่ะโอเค
ขอโทษโอเค
เราจะเล่นเกมกันซึ่งผู้โชคดีนั้นจะมาจากต้าอู่และออฟโรดครับ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานเอาถังที่นั่งมาเลยและเราจิ้มเลยว่าผู้โชคดีที่ได้ขึ้นมาร่วมเล่นกับเราเป็นใครบ้างวันนี้ในเกมแรกเราขอสิบห้าคนเท่านั้น โหนี่คือเยอะเหรอ น้อยมากอุ้ยเธอใจเย็นๆเดี๋ยวเรามีโชคดีกันอีกนะ เยอะ ดีใจสุดๆน้ำเสียง เอาล่ะตอนนี้ขอเชิญผังฮะมาเลยเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรด
ครับ ครับ
จิ้มเลขมาเลยลูกว่าเรา จะเลือกหมายเลขไหน ตำแหน่งไหน ขึ้นมาเล่นเกมกับเรา บอกเลยนะเกมดีมาก ระยะใกล้คือดีผมพูดเลยผมเห็นเกมแล้ว แล้วใครที่ได้ขึ้นมาเล่นนะฝากเพื่อนนะซูมกล้องดีๆเลยคือ moment มากผมบอกให้นี่ว่า moment จริงๆเลือกได้ยัง ได้แล้วนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะคอยนับว่าได้ถึงสิบห้าชื่อหรือยัง ให้น้องๆประกาศที่นั่งเลยแล้วกันว่าเลือกที่นั่งไหนบ้างโอเคไหม
ได้ครับ
จับปาก
วันเกิดผมเลยนะฮะ เอ สิบสี่ ครับ
เอ สิบสี่อยู่ตรงไหนฮะ เอ สิบสี่ เอ๊ะ คุณพี่นะครับคุณพี่ขอเสียงปรบมือครับคุณพี่ครับ คุณพี่ฝากกล้องเพื่อนไว้เลยฝากกล้องเพื่อนไว้เลยแล้วแบบว่าถ่ายรูปเลย ใช่ครับคุณพี่ครับเชิญครับเอ
ครับ เอ สิบสี่ ครับผม อ่า
We are going to play game.
พี่ได้เล่นเกมตอนนี้รู้ยังว่าเราจะได้เล่นเกม ไม่เดี๋ยวโทษนะเมื่อกี้ที่ผมพูดไป มันเปล่า โอ้
Inter fan
ย แฟนคลับต่างชาติด้วย
ใช่ไหนพี่ตั้มลองพี่
เลิศมากคุณพี่
พี่ตั้มลองคุยพี่ตั้มพี่ตั้มลองคุยคุยเล่าให้เขาฟัง
เลิศมาก เขาพูดไทยได้
เขาพูดไม่ได้พี่ตั้มต้องเล่าให้ฟังลองดู
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอเขาบอกว่าเออเป็นแฟนคลับต่างชาติค่ะพูดไทยได้ใช่ไหมครับ
โอ้จบไปแล้ว
พูดไทยได้นิดหน่อยแล้วเวียดนามพูดได้ไหมครับ
แสดง
โอเค
หยอกหยอกหยอกอ่ะคนแรกแล้วฮะตอนนี้
ครับผม
คนต่อไปครับ
คนต่อไปนะครับผมขอ วันเกิดของผมเหมือนกันเป็นกระดาษนะครับผม เอ สี่ ครับ
เอ ซี เอ ซี
อ่า
และชุดเต็มสุดๆเธอรู้ว่าวันนี้เธอจะได้ภาพที่สวยงามบนเวทีแห่งนี้
ต่อไปนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ บี ยี่สิบเอ็ดครับ
บี ยี่สิบเอ็ดครับตรงไหนครับ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบเอ็ดตรงไหนครับ สามารถกรี๊ดก่อนได้นะแล้วก็เดินขึ้นมา
ครับอ่ะ
อ่า
ของผมขอเป็น H ยี่สิบสามครับ
เอช ยี่สิบสาม H ฮ่องกงถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าอยู่ทางด้านนั้นครับผม
อ่า
กรีดร้องหน่อยแล้วคุณพี่เราไฟเราได้ส่องถูกคุณพี่ได้เดินมาแบบเออสวยๆเลย
ต่อไป D สี่สิบเอ็ดครับ D ด็อกสี่สิบเอ็ดครับ
ดีสี่สิบเอ็ดฮะ ดี สี่สิบเอ็ดทางไหนฮะ
D ด็อกนะฮะ D ด็อก
แล้วผมชอบนะคนที่โชคดีอ่ะมักจะไม่รู้ตัวตัวเองได้ต้องค่อยๆเพื่อนสะกิดกำลังแบบฉันเหรอฉันเหรอ
ครับผมอ่าโอเคคนต่อไปผม
ครับ
G G ยี่สิบสองครับ
G ยี่สิบสองครับตรงไหนฮะ G ยี่สิบสองเออชอบแบบมีเสียงแบบนี้ ดี
ครับ
ต่อไปฮะ
ต่อไปนะครับ E นะครับ E เจ็ดครับ
อยู่ไหนฮะ
E E E สิบ
E เจ็ด
ครับ
E เจ็ด
ไม่มา
E เจ็ดไม่มา
งอนแล้ว
อ่า
อุ้ย
ต่อไป E งั้นเอาเป็น E หนึ่งครับ
E หนึ่งฮะ E หนึ่งเราหรือเปล่าเราหรือเปล่า อ่ามาเลยตอนนี้ได้กี่คนแล้วเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะเจ็ดครับผมเหลืออีกแปด
ครับของผมเอาเป็น P สามสิบเจ็ดครับ
P สามสิบเจ็ดครับตรงไหนฮะ P สามสิบเจ็ด มาไหมส่งเสียงนิดนึงหรือยกมือก็ได้หรือเพื่อนข้างๆช่วยกรี๊ดหน่อย
ไม่มี
หมายมีอ่ะต่อไปฮะ
อ่าครับ ขอเป็น
แฟนๆบอก
K K สามสิบเจ็ดครับ
K สามสิบเจ็ดครับ K สามสิบเจ็ดตรงไหนเอ่ย
K สามสิบเจ็ด F สามสิบเอ็ดครับ
อ่า
F สามสิบเอ็ดครับ
ครับ ต่อไป
แฟนคลับบอกว่าคุณพี่คะคุณพี่ C C ได้ไหม C ขอ C หน่อย
F สามสิบเอ็ด
ค่ะ
F สามสิบเอ็ดฮะ
ครับต่อไปเป็น C ครับ C สี่สิบครับ
อืม
ชอบแบบเหมือนเล่นเวฟเลยหันต่อต่อเลยนะ
โอเค
เชิญครับ
อ่ะอีกกี่คน
แล้วต่อไปนะครับก็เป็น W ครับ ยี่สิบห้า
W ยี่สิบห้าฮะตอนนี้เหลือประมาณสี่คนด้วยกัน
W ยี่สิบห้ามีไหมครับ อุ้ยมีด้วย
ไหน W เหรอ
ครับ
อ่า
บันดอย
เหลือสองคนสุดท้ายฮะ
อ่าเหลือสองคนผมขอเป็นแถว J ครับ J
เจฮะ
J เจตลินได้ไหมครับอ๋อไม่ได้เราเลย
ไม่ได้ครับ โจมันคาใจอะไรอ่ะ
J สิบสี่ครับ
เจ สิบสี่ฮะ เจ สิบสี่ตรงไหนครับยกมือเออ และคนสุดท้ายนะสำหรับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ที่จะได้ร่วมเล่นเกมนะกับต้าห์อู๋และออฟโรดครับ คนสุดท้าย
ต่อไปนะครับ V U ครับ U ยี่สิบห้า
อยู่ยี่สิบห้าครับคนสุดท้ายฮะ อยู่ยี่สิบห้า
U ยี่สิบห้า W ยี่สิบห้า
อยู่ไหม อยู่ยี่สิบห้าอ๋อไม่อยู่ไม่อยู่เนาะโอเค
U ไม่อยู่
โอเค
U U U นี่
ไม่อยู่
U เหรอครับ
คุณพี่อะไรครับผม คุณพี่เลขที่นั่งอะไรครับ
อันนั้นอยู่อะไรครับ
อยู่ใช่ไหมฮะ อยู่ยี่สิบห้าตรงนั้นมาใช่ไหมฮะโอเคเชิญครับครบแล้วสิบห้าคนครับ ขอเต้นกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยเอาล่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะ ผู้โชคดีขึ้นมาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นเกมอะไร
ครับ
ลักษณะดูกังวลเหมือนเกมวัดดวง ไม่ใช่นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่น่ารักมากชื่อเกมว่าแปะหัวใจ ไว้ที่เธอ
ว้าว
ซึ่งนะฮะผู้โชคดีแต่ละท่านเนี่ยจะได้ Post-it หนึ่งแผ่นนะฮะหนึ่งแผ่นต่อเกมเราจะเล่นกันสองรอบ สองรอบก็คือรอบแรกหนึ่งแผ่นนะรอบสองหนึ่งแผ่น ซึ่งเดี๋ยวจะให้สองคนเนี่ยเขาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ถ้าคนที่ได้เล่นปั๊บอีกคนหนึ่งคือคนโดนแปะนั่นหมายความว่าผู้โชคดีทุกคน จะได้เอา Post-it ที่มีอยู่หนึ่งแผ่นเนี่ยมาแตะตัว แปะตัวนะฮะของต้าห์อู๋ว่าออฟโรด ในแต่ละรอบนะครับผมพอแปะเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะให้คนเล่นเนี่ยทำยังไงก็ได้ ให้ Post-it จากตัวเพื่อนเนี่ยหลุดออกโดยห้ามใช้มือ
อ่า
เข้าใจง่ายๆคือว่าผู้โชคดีคือคนแปะ
ครับ
คนเล่นก็คือต้าห์อู๋ออฟโรด
คือต้าห์อู๋ออฟโรด
ใช่
yeah
อ่ะใครเล่นก่อนดีอ่ะต้าห์อู๋
นิดนึงขอไปพ่นนิดนึง
ผมขอเลย
ต้าห์อู๋อาจจะไปเป็นเสกโปเกมอนจะเป่ายิงฉุบออกอะไรอย่างงี้
เออจริง
โทษทีครับมาแล้วฮะ
มาแล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ต้าห์อู๋ออฟโรดเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้เป็นคนเล่นก่อน
ครับ
อ้า
อ้าวผมชนะ
ว แพ้เล่นก่อน
เย้
โอเคเย
นั่นหมายความว่าคนเล่นไม่ใช่คนโดนแปะนะ
้ คน
คนเล่นเป็นคนเป่า
คนเล่นเป็นคนเอาออก
อ๋อ คือผมต้องเป็นคนออก
ตอนนี้ฮะทุกคนได้ Post-it แล้วเนาะ เราจะเอา Post-it นะฮะมาแปะตรงส่วนใดก็ได้ของออฟโรด
อ่าโอเค
ออฟโรดอย่าเพิ่งหน้านิดนึงฮะ
ได้ครับ
คิดดีๆนะว่าส่วนไหนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเธอ ห้ามใช้มือ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงประเด็นมันอยู่ที่ว่าห้ามใช้มือพอห้ามใช้มือเนี่ย เลือกแปะดีๆนะ บอกไว้ก่อน เอาที่ชอบอ่ะเอาที่ชอบอ่ะนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มแปะครับมาที่ตัวออฟโรดแปะเลยฮะ มาเลยคนละแผ่นแปะที่ตัวออฟโรดเลยฮะแปะตรงไหนก็ได้
มาแปะที่ตัวออฟโรดครับ
ฝั่งไหนแปะครับ อุ้ย สิบห้าคนเลยเหรอครับ
แปะสิบห้าคนเลยสิบห้าแผ่น
โอ้ตาย
มาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเธอ เธอตอนเธอแปะเธอหันหน้าให้เพื่อนเพื่อนรอถ่ายรูปเพื่อนรอถ่ายรูปอยู่เธอจะได้เหมือนแบบมี feel แบบรูปคู่
เดี๋ยวนะ
เออ
โทษนะไม่กะให้เหลือเมคอัพกันเลยอ่ะ
เออเปิดตัวหน่อย
ชิลอยู่แล้วไม่ได้แต่งหน้า
แปะแล้วเปิดตัวอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วของใครหลุด
ถ่ายถ่ายรูปก่อน
โทษนะฮะทีมงานมีมดอีกที่กาวดีกว่านี้ไหมฮะ คือเข้าใจแฟนคลับนะฮะว่าไม่กล้าแบบแตะน้องแรง
เออครับ เอาเลยครับ
เดี๋ยวผมมากดต่อให้เองฮะ เออถูๆหน่อยเหมือนปิดทองอะคุณพี่ เออถูๆนิดนึง อ่ะ แปลใหม่ได้ครับคุณพี่แปลใหม่ได้เลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยจังหวะตรงคอนี่จะเอาออกยังไงวะ ลองนึกภาพดิอะ ยังไงอะ
สู้ๆนะพี่อู๋
โอ้
เดี๋ยวจะยืนนิ่งๆ
ที่หล่นแล้วให้หล่นไปไม่เป็นไรถือว่าโอ้โหแต่หล่นเยอะไปก็ไม่ดีนะบางทีอะ
ขอโทษแต่น้องกาวด้วยฮะกาวมันไม่เหนียว
อ่ะ
มันไม่ใช่กาวใจของผมไง
และกาวใจของเราคืออะไร เข้มๆเลยหนูว่าเข้มๆเลยเนี่ย โอเค
แย่ละวีวอวีวอวีวอ
อ่า
แต่ว่าเสื้อมันแปะไม่ติดหรือเปล่า
ใช่เสื้อมันดีไงเสื้อมันแบรนด์ดี วันนี้เราแต่งตัวแบรนด์ดี
ครับ
โอเค แฟชั่นโชว์ใส่ซะแล้ว อยู่ดีก็แฟชั่นโชว์ซะแล้ว แต่เขาก็หล่อจริงว่าไม่ได้
ขอบคุณครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ต้าห์อู๋ครับเอามือล้วงกระเป๋าไว้เลย เอามือล้วงกระเป๋าไว้เท่ๆเลย ภายในหกสิบวินาทีทำได้ไหม เอาออกให้หมด ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เธอเราต้องหลบเฟรมนี้เฟรมนี้ต้อง คาบงานคาบก็มา งานคาบก็มา เออ เออตรงเสื้อไม่เท่าไหร่หรอกแถวคอแถวหน้า เออตรงเสื้อไม่ไม่เท่าไหร่หรอก เอาละฮะเวลานะนับถอยหลังไปเรื่อยๆตอนนี้เหลือสามสิบสี่ สามสิบสามวิแล้วมาดูกันว่าต้าห์อู๋จะทำได้ไหม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ยี่สิบวินาทีสุดท้าย หมดยัง หมดยังหมดยังหมดยังดูดีๆหมดยัง หมดแล้ว คุณเก่งมากที่คุณทำทัน
ครับ
เราลองอย่างนี้ไหม
ยังไงครับ
เขาใช้มือไปแล้ว
ครับ
ไอ้เขาห้ามใช้มือไปแล้วแล้วเขาใช้ปากไปแล้วทีนี้เราลองไม่ซ้ำดูไหม
อ่า ครับ เดี๋ยวนะมันก็ใช้อะไรอีกพี่ตั้ม
ไม่รู้ คิดว่าน่าจะสนุกไหมถ้าเขาลองห้ามใช้ปาก ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันต้องใช้อะไร อ่ะตอนนี้ฮะทุกคนหยิบ Post-it มาใหม่ฮะเดี๋ยวเราเตรียมแปะไปที่ต้าห์อู๋ฮะ
ครับ
คนละหนึ่งแผ่นนะฮะ ขอกางแน่นๆรอบนี้คุณพี่ แปะแน่นๆกดได้เลยครับ
ครับ
อ่ะ
เออมาแล้ว
คุณเขาดีขึ้นไง
เออนี่คือห้ามใช้ปากแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตั้ม
เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วตอนนี้แปะ Post-it เลยครับเชิญครับ
โอเค
แปะเลยแปะเลยแปะเลย
เดี๋ยวผมใช้พลังจิต อ่ะทีนี้ติดตรงหน้าใหญ่เลย
แปะไปเรื่อยๆแล้วเตะตรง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 หน้าแล้วห้ามใช้ปากแล้วทำไงทีเนี้ย
ฮะห้ามใช้ปากด้วยนะ
เอาล่ะ
อ้าว
ฮะ ฉันก็ต้องการจมูกนั่นแหละ
โอเค สงสัยที่โตมันจะง่ายเกินไปใช่ไหม
เดี๋ยวนะพักหลังไม่มีที่ตัวแล้วนะไปที่คอที่หน้ากันอย่างเดียวเลยนะ เอ๊ะแปลกๆนะ ไปที่ปาก เดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนมาใช้ปากได้ไหม อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตรงอื่น
อะไรวะแกใช้อะไรวะเด็กคนนี้
ไอคนที่ติดปากไหนคนไหน อ่ะเอา
เอาล่ะพร้อมไหม
พร้อมครับห้ามใช้ปาก หลุดหมดแล้ว
อันนี้ไม่โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทีมงานขออันใหม่ขออันเหนียวเหนียว โอเค ต้าห์อู๋พี่อนุญาตให้หายใจทางจมูกได้อย่างเดียว พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะออฟโรดเชิญครับหกสิบวินาทีมา เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้แหละเฮ้ยย่อหน่อยดิ เอ้ย ไอ้นี่ก็ไอ้ก็ไอ้ไอ้ โอเค เฮ้ยมันย้ายท้องถิ่นด้วยทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนเราปะ เฮ้ยอย่าให้ลงเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอันนี้อันเดิมอยู่ตรงไหน หมดยังหมดแล้วนะหมดแล้วนะโอเคหมดเรียบร้อย เธอ ได้มีปะ เฉียบปะเฉียบเหรอ
ไม่เรา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราต้องฟังแฟนๆก่อนอะไรนะครับพี่ อันอันสุดท้ายเขาเรียกร้อง อันสุดท้ายไป
มันหล่นใช่ไหม
มันหล่น มันหล่น
เสียดายมันหล่นอ่ะเอาใหม่ก็ได้อ่ะ
ไอ้นี่คือส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว เขาบอกว่ามันติด
ไม่พี่เป็นพยานได้พี่ได้ยิน
อ๋อ โอเคเป็นพยานโอเคครับ
เออ มาย่อหน่อยอู่ย่อหน่อย เรียบร้อยสำหรับเกมนี้ หลายคนถามว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะ ผู้โชคดีของฉันที่ได้ขึ้นมาร่วมสนุกได้รางวัลอะไรไหมสิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหม เธอ complete มากเลยอยู่ระยะเนี้ยเธออยู่ระยะนี้เธอ complete มาก
แปะแปะกันไม่เกรงใจ makeup เลยดีวันนี้แต่งหน้าแบบว่าแบบไม่ใช่ look matte ไง look หน้ามันอะไรไม่รู้
อ๋อ
จริง
เฮ้ยเราไม่แต่งหน้านิดเดียวเราแต่งหน้านิดเดียวหน้าเราดีอยู่แล้ว
แต่งน้อยหน้าผมน้อยอยู่แล้ว
เออได้อยู่แล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้งสิบห้าท่านด้วยครั
เออ อ่ะ ครับ
บ
ขอบคุณครับสนุกมากขอบคุณครับ
อุ๊ยเสียงเริ่มกลับมาแล้ว
เฮ้ยเสียงกลับมาแล้ว
เออ
ไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้
โอเค เสียงเสียงกลับเดี๋ยวนะแล้วกลับมาเลยเหรอคือไม่ต้องพึ่งพึ่งยาแล้ว
พึ่งแฟนคลับ
อ๋อ
อ่ะ
กำลังใจหลักสำคัญของต้าห์อู๋
นี่
จะบอกว่าคุณเชื่อถึงพลังของแฟนคลับไหมมีอยู่จริงนะ ในฐานะที่เราก็แบบว่าเป็นศิลปินขึ้นเวทีมาเจอแฟนๆมาบางทีอะอาการที่มันป่วยหรือว่าวันนี้ไม่มีเสียงอะอยู่ดีพอขึ้นเวทีปั๊บแฟนคลับกรี๊ดปั๊บ
ครับ
มันมีมันมีก๊อกสองอันนี้เรื่องจริงนะ
จริงพี่ดูเสียงผมกลับปกติแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าแฟนคลับไง
นี่อันนี้มีอยู่จริงนะอันนี้เรื่องจริงๆนะมันเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นส่งเสียงให้ต้าห์อู๋สักหนึ่งทีครับ
เรื่องของการเรื่องของการเรื่องของการนอนสมเป็นเรื่องของพรุ่งนี้
อ่าแต่วันนี้เรารับพลังไปก่อนไม่แน่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่นอนตรงก็ได้
ใช่ ผมอาจจะหายก็ได้
เอาล่ะเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
Love in Translation รักไม่รู้ภาษาต้องบอกว่าฉายมา เจ็ด อี พี แล้ว
ครับ
ตอนนี้เข้า อี พี